คุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมจำกันได้เนี่ยนะเคยมีคดีลอบสังหารทางด้านประธานาธิบดีของเฮตินะนั่นก็คือโจเวเนลโมอิสนะครับเมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วตอนนี้เนี่ยก็ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะเขาก็ไปดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องคุณผู้ชมครับปรากฏว่าตอนนี้ผู้ที่รู้เห็นเป็นใจกับคดีลอบสังหารประธานาธิบดีของเฮตินั้นเนี่ยนะมีอยู่เกือบห้าสิบคนครับแต่สิ่งที่น่าตกใจฮะ กลายเป็นว่าภรรยาเนี่ยนะร่วมมือกับนายอดีตนายกรัฐมนตรีครับนั่นก็คือคลอสโจเซฟรวมถึงทางด้านลีออนชาวอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
อืม
ของเฮติฮะในการสังหารสามีของตัวเองคุณผู้ชม
ค่ะ
นะครับตอนนี้เนี่ยทางด้านอัยการเองทางด้านผู้พิพากษาแห่งเฮติเองนั้นเนี่ยมีการทำสำนวนฟ้องเนี่ยครับความยาวหนึ่งร้อยยี่สิบสองหน้านะครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือมาร์ติน โมอิสอดีตสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งและเป็นภริยาของโจเวเนล โมอิส อดีตประธานาธิบดีของเฮติฮะเขาบอกว่าเมียเนี่ยไปร่วมมือกับนายกรัฐมนตรีแล้วสังหารผัวของตัวเองวันที่เข้าไปสังหารในบ้านนั้นเนี่ยนะลูกกับตัวภรรยาเนี่ยอยู่ในบ้านด้วยและโดนกระสุนปืนที่แขน คือเหมือนกับว่าทำให้มันสมบทบาทจริงอะ
อา ค่ะ
ว่าตัวเองไม่รู้เรื่องแต่หลังจากที่เจ้าหน้าที่นั้นเชื่อมโยงไปทั้งหมดเนี่ยพบว่าภรรยานั้นมีส่วนรู้เห็นกับคดีนี้แต่ทนายความของภรรยานั้นก็บอกว่ามันเป็นคดีจูงใจแห่งการเมืองมีพยายามที่จะใส่ร้ายภรรยาของเขาไอ้ภรรยาของประธานาธิบดี
อืม เกี่ยวข้องอ๋อ ค่ะ อืม
ซึ่งภรรยานั้นไม่มีส่วนรู้เห็นหรือว่ามีส่วนเกี่ยวข้องแต่อย่างใด
ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้ก็คงจะต้องต่อสู้กันในศาลต่อไปนะฮะ ไปที่ความเคลื่อนไหวของออสเตรเลียกันบ้างนะครับล่าสุดนั้นรัฐบาลออสเตรเลียออกแถลงการว่าจะจัดสรรงบประมาณมากกว่า สามหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าราวๆ หนึ่งจุดสองหก ล้านล้านบาทนะครับให้กับกระทรวงกลาโหมในช่วงอีกสิบปีข้างหน้าโดยงบประมาณดังกล่าวนั้นจะถูกนำไปใช้เป็นแผนก่อสร้างกองทัพเรือที่ใหญ่ที่สุดของออสเตรเลียนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองนะครับซึ่งแผนการดังกล่าวนั้นจะทำให้ออสเตรเลียเพิ่มกองเรือรบหลักๆของตัวเองเป็น ยี่สิบหก ลำเพื่อสอดคล้องกับสภาพแวดล้อมทางยุทธศาสตร์ที่ออสเตรเลียนั้นกำลังเผชิญอยู่ทางด้านพลโท พลเรือโทมาร์คแฮมมอนด์เสนาธิการกองทัพเรือออสเตรเลียก็บอกว่าการเสริมสร้างความแข็งแกร่งของออสเตรเลียต้องอาศัยกองทัพเรือที่แข็งแกร่งและกองทัพเรือเหล่านี้จะทำหน้าที่ดำเนินการทางการทูตในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกเพื่อขัดขวางผู้ที่อาจเป็นศัตรูและปกป้องผลประโยชน์ของชาติส่วนขนาดและขีดความสามารถของกองเรือรบในอนาคตจะทำให้ออสเตรเลียนั้นมั่นใจได้ว่ากองทัพเรือของพวกเขามีความพร้อมในการตอบสนองต่อความท้าทายทางยุทธศาสตร์ในภูมิภาคทั้งนี้แผนการเสริมกองทัพเรือประกอบไปด้วยเรือพิฆาตและเรือฟริเกต ยี่สิบ ลำและเรือผิวน้ำแบบมีลูกเรือขนาดใหญ่จำนวน หก ลำที่สามารถปฏิบัติการโดยมีผู้ควบคุมอยู่บนเรือหรือว่าควบคุมจากที่อื่นได้โดยกองทัพเรือเหล่านี้จะเข้าร่วมกับกองเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ที่ออสเตรเลียนั้นวางแผนจะสร้างภายใต้ข้อตกลงออคัสกับสหรัฐอเมริกาและก็อังกฤษนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับทีนี้เนี่ยเรื่องของการช่วยเหลือยูเครนฮะตอนนี้ก็กลายเป็นประเด็นร้อนในสหรัฐอเมริกาเพราะว่าสภาคองเกรสนั้นยังไม่ผ่านงบประมาณเพื่อที่จะไปช่วยเหลือยูเครนนะครับซึ่งทางด้านประธานาธิบดีโจไบเดนเองนั้นก็พยายามในการที่จะต้องทำให้ ในส่วนของสภาคองเกรสเนี่ยผ่านงบประมาณเหล่านี้ไม่ว่าจะช่วยเหลือยูเครนช่วยเหลืออิสราเอลหรือว่าช่วยเหลือไต้หวันสิ่งหนึ่งนะครับสิ่งที่โจไบเดนนั้นเนี่ยให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนและเป็นการเปิดเผยด้วยปากของโจไบเดนเองเนี่ยก็บอกว่างบประมาณทั้งหมดเนี่ยที่มีการจัดสรรเนี่ยครับเพื่อที่จะช่วยเหลือในสมรภูมิรบต่างๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่งบประมาณเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้ถูกส่งไปให้กับยูเครนโดยตรงนะ
ค่ะ
แต่งบประมาณเหล่านั้นเนี่ยหมายความว่าเอาเงินของภาครัฐเนี่ยไปอุดหนุนอุตสาหกรรมอาวุธของสหรัฐอเมริกาเอง
อืม
นะฮะก็คือหมายความว่าเอาเงินงบประมาณของประเทศนั้นเนี่ยไปจ่ายให้กับบริษัทอาวุธและให้บริษัทอาวุธเหล่านั้นเนี่ยส่งอาวุธเนี่ยไปให้กับยูเครน
อา ค่ะ อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยเขาบอกว่านี่จะเป็นช่วยพยุงเรื่องของเศรษฐกิจของประเทศนะในการที่จะใช้งบประมาณเหล่านี้เนี่ยเพื่อที่จะดำเนินการช่วยเหลือยูเครนดังนั้นจึงเรียกร้องเนี่ยนะครับให้ในส่วนของพรรครีพับลิกันเนี่ยช่วยอนุมัติงบประมาณเพื่อที่จะทำให้ภาคอุตสาหกรรมอาวุธของสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยได้รับเงินช่วยเหลือเหล่านี้ไปนะก็คือพูดง่ายๆเนี่ยมันจะมีการถ่ายโอนเนี่ยครับเรื่องของเงินเหล่านี้ไปยังบริษัทอาวุธนั่นแหละนะครับอย่างไรก็ดีพรรครีพับลิกันจำนวนหนึ่งเนี่ยครับรวมถึงมิชแมคคอนเนลผู้นำของพรรคเนี่ยนะครับในวุฒิสภาก็เรียกร้องให้สมาชิกเนี่ยเห็นดีเห็นงามกับแพ็กเกจการช่วยเหลือต่างชาติถือว่านี่เป็นการลงทุนครั้งประวัติศาสตร์ในสหรัฐอเมริการวมถึงเป็นการฟื้นแนวคิดคลังอาวุธแห่งประชาธิปไตยและแสดงให้พวกชาติพันธมิตรตลอดถึงศัตรูได้รับรู้ว่าสหรัฐอเมริกาจริงจังกับการใช้อำนาจด้วยความแข็งแกร่งของตนเองนะฮะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะก็คือการเป็นการออกมายอมรับแหละใช้งบประมาณของประเทศนั้นเนี่ยไปอุดหนุนอุตสาหกรรมอาวุธภายในประเทศฮะ
ค่ะขณะเดียวกันนะคะพูดถึงเรื่องของสหรัฐอเมริกากับรัสเซียนะก่อนหน้านี้ที่ไมค์เทอร์เนอร์ประธานคณะกรรมาธิการข่าวกรองสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐเคยเปิดเผยว่ารัสเซียนะกำลังมีการพัฒนาแล้วก็เตรียมติดตั้งอาวุธนิวเคลียร์ในอวกาศและบอกได้ว่านี่คือศักยภาพในการโจมตีดาวเทียมสอดคล้องกันกับที่สภาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐมีการกล่าวหาว่ารัฐบาลของรัสเซียเข้าข่ายละเมิดสนธิสัญญาว่าด้วยหลักเกณฑ์การดำเนินกิจการของรัฐในการสำรวจและก็การใช้อวกาศภายนอกซึ่งหนึ่งในเงื่อนไขสำคัญเนี่ยคือห้ามติดตั้งอาวุธนิวเคลียร์ในอวกาศพอเรื่องนี้มีการเปิดเผยจากสหรัฐอเมริกาล่าสุดนี้นะคะผู้นำของรัสเซียวลาดิเมียร์ปูตินมีการพบปะหารือพูดคุยกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของรัสเซียแล้วก็ระบุชัดเจนเลยว่ารัฐบาลของรัสเซียนะคัดค้านอย่างเด็ดขาดต่อการติดตั้งอาวุธนิวเคลียร์ในอวกาศ รัสเซียเองเนี่ยปฏิบัติตามข้อตกลงระหว่างประเทศมาโดยตลอดแล้วก็ยังมีเรื่องของการปฏิรูปการปรับปรุงกรอบความร่วมมือที่มันเกี่ยวข้องมาหลายครั้งแต่ว่าประเด็นที่สหรัฐอเมริกามีการกล่าวหาเนี่ยว่ารัสเซียจะไปติดตั้งเรื่องของอาวุธนิวเคลียร์ในอวกาศนั้นไม่ได้เป็นความจริงแต่อย่างใดเหมือนกับที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของรัสเซียก็บอกว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยพยายามจะกล่าวหาเรื่องนี้ กล่าวหาแบบเลื่อนลอยไม่มีหลักฐานเพื่อต้องการที่จะโน้มน้าวให้สภาคองเกรสอนุมัติเพิ่มงบประมาณในเรื่องของการสนับสนุนยูเครนมากกว่าค่ะ
ครับในขณะที่ทางด้านสหภาพยุโรปเองนั้นก็ได้มีการบรรลุข้อตกลงมาตรการการคว่ำบาตรรัสเซียชุดที่ สิบสาม นะครับภายใต้กรอบการที่บอกว่ารัสเซียนั้นรุกรานยูเครนโดยมาตรการนี้เป็นหนึ่งในมาตรการที่ได้รับการอนุมัติอย่างกว้างขวางที่สุดจากสหภาพยุโรปทั้งนี้ก่อนที่จะมีการประกาศมาตรการคว่ำบาตรชุดใหม่นี้ทางด้านนาเลนาแบร์บ็อกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของเยอรมนีเคยส่งสัญญาณออกมาว่าการคว่ำบาตรรัสเซียรอบใหม่จะมุ่งเป้าไปที่เครือข่ายจัดซื้อส่วนประกอบโดรนเพื่อส่งผลกระทบเนี่ยไปถึงการจัดหาโดรนของรัสเซียครับขณะที่ทางด้านเออร์ซูล่าฟอนเดเลเยนประธานคณะกรรมาธิการยุโรปนั้นโพสต์ข้อความลงบน X นะครับบอกว่าเราต้องทำให้เครื่องจักรสงครามของปูตินนั้นเสื่อมถอยลงไปสำหรับการคว่ำบาตรชุดใหม่นี้จะมีบุคคลและบริษัทเกือบสองร้อยรายนั้นเนี่ยถูกห้ามไม่ให้เดินทางไปยังสหภาพยุโรปพร้อมกับเผชิญกับการอายัดทรัพย์สินด้วยนอกจากนี้เรายังคงสร้างแรงกดดันต่อรัสเซียให้อยู่ในระดับที่สูงขึ้นด้วยการตัดสิทธิ์ไม่ให้รัสเซียสามารถเข้าถึงโดรนได้อีกด้วย ขณะเดียวกันนั้นในส่วนของรัสเซียนั้นเนี่ยทางด้านพลเอกเซอร์เกย์ซอยกูรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของรัสเซียก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับเปิดเผยถึงความก้าวหน้าเกี่ยวกับเรื่องโดรนของประเทศว่ารัสเซียผลิตโดรนหลายพันลำต่อวันถือเป็นก้าวความก้าวหน้าที่ยิ่งใหญ่ของรัสเซียกับการผลิตโดรนในช่วง แปดถึงเก้า เดือนที่ผ่านมาและรัสเซียนั้นจะปรับปรุงจำนวนโดรนให้เพิ่มขึ้นถึง สิบเจ็ด เท่าทั้งนี้การผลิตโดรนนั้นยังต้องมีการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องต่อไปนอกเหนือจากคำกล่าวของเซอร์เกย์ซอยกูแล้วดมิตรีเปสดมิตรีเมดเวเดฟรองประธานสภาความมั่นคงรัสเซียก็กล่าวในการประชุมร่วมกับกระทรวงกลาโหมเกี่ยวกับเรื่องโดรนเช่นเดียวกันว่าได้มีการเพิ่มการผลิตโดรนอย่างมีนัยสำคัญและจำเป็นต้องมีการเพิ่มโดยที่เรายังตามหลังเรื่องนี้อยู่มากทั้งนี้เมื่อตอนปฏิบัติการพิเศษทางทหารเริ่มต้นขึ้นนั้นมีคนเพียงไม่กี่คนที่พูดถึงโดรนเพราะมีความเข้าใจว่าสงครามครั้งนี้จะต่อสู้โดยใช้กฎเกณฑ์การทำสงครามแบบคลาสสิกเหมือนในอดีตแต่ปรากฏว่าโลกมันเปลี่ยนไปและเทคโนโลยีก็เปลี่ยนไปเช่นกันโดรนนั้นกำลังเข้ายึดครองภูมิทัศน์ทางทหารในสมัยใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เห็นเรื่องของมาตรการการคว่ำบาตรในครั้งนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับก็ปรากฏว่าตอนนี้ที่สื่อมวลชนนั้นนำเสนอเนี่ยก็จะมีบริษัทของจีนที่เข้าไปเกี่ยวข้องและถูก ลงรายชื่อในมาตรการคว่ำบาตรเล่นงานในครั้งนี้ด้วยครับ
มาร่วมสนับสนุน TOPNEWS นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ